ครับผมณรงค์นกเขาใหญ่ครับเช้านี้สิได้จากแต้มครับ สงกรานต์ก็บ่ได้เมื่อบ้านครับ หาต่อนกครับ หาปูหาปลากินครับ วันนี้ก็มากับ เอฟ ซี คือเก่าครับ บีบากคู่ใจครับ ผู้ครับเพิ่นเข้าไปในป่าพุ่นแหล้วครับ เอฟ ซี ก็เลย มาติดตามเบิ่งครับมื้อนี้สิได้จากแต้มครับ มาแล้วครับ ทศกัณฐ์จะเก็บได้หรือเปล่าครับ
โอ้นกเอียงเบียดไปนอกลงอยู่นะ
เรียบร้อย นกฝึกหลิวตันนะครับ ตัวนี้เจ้าทศกัณฐ์ครับ ฮัลโหล เอา เอา ฮัลโหล เอา แต้มสองมาแล้วครับ นกฝึกหลิวตันครับ เจ้าทศกัณฐ์ เรียบร้อยครับ ครับ อาจารย์กาสลอก็ได้แต้มหนึงครับ เข้าพร้อมกันครับ เอาไหม
ใส่ขนไอ้ใส่ขนครับผม
เอาไหม เอาไหม อ่า ครับติดตามไม่ต่อไปครับ